สำหรับ อี พี นี้นะครับจะเป็นการแนะนำแนวทางเพิ่มเติมต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับนะสำหรับน้องๆผู้หญิงที่ชื่นชอบในเส้นทางการเป็นทหารนั่นเองนะครับนะถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูนะกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับที่ อี พี สี่สิบ นะครับของช่อง sor ruk นะครับ สวัสดีครับผม sor ruk นะครับช่องที่แนะนำแนวทางการสอบการเข้าเป็นข้าราชการทหารนะ อี พี นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องคุณสมบัติต่างๆนะครับว่านะจะต้องจบสายอะไรบ้างนะเรียนทางไหนมาและสามารถสอบนะตรงไหนได้บ้างนะครับ อี พี นี้นะครับไล่ตั้งแต่คุณวุฒิวัยวุฒิส่วนสูงน้ำหนักทุกอย่างหมดเลยนะเรามาดูกันนะครับผมจะยกตัวอย่างให้นะครับสำหรับบุคคลที่จบม สาม หรือเทียบเท่านั่นเองนะครับว่านะ วัยวุฒินะเท่านี้สามารถเข้าไปสอบตรงไหนได้บ้างนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับน้องๆที่จบม สาม ใหม่ๆคืออายุสิบห้าปีนะอายุสิบห้าปีนะ มาและไม่เกินสิบแปดปีนะครับและไม่เกินสิบแปดปีนะครับแนวทางนะครับแนวทางที่น้องจะเข้ามาเป็นทหารได้ด้วยวัยขนาดนี้นะฮะนั่นคือการเข้าศึกษาต่อตามโรงเรียนต่างๆที่ผมจะแนะนำต่อไปนะครับหนึ่งนะครับคือโรงเรียนดุริยางค์ทหารนั่นเองทุกเหล่าทัพเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทัพเรือทัพบกทัพอากาศนะครับส่วนคุณสมบัตินะครับคุณสมบัติต่างๆของโรงเรียนนี้นะครับนั่นก็คือนะน้องจะต้องน้องจะต้องมีเกรดเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า สองจุดศูนย์ศูนย์ นั่นเองนะครับต่ำไม่ต่ำกว่า สองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับส่วนนะครับส่วนส่วนสูงนะครับไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับและน้ำหนักไม่ต่ำกว่าสี่สิบกิโลกรัมนะครับส่วนในเรื่องการที่จะเข้าไปเรียนได้อย่างไงนะครับนะนั่นคือการเข้าสอบนั่นเองนะครับสอบเพื่อที่จะเข้าศึกษาต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านวิชาการความรู้ต่างๆที่เราเรียนมานะครับรวมถึงการเทสร่างกายเข้าศึกษานั่นเองนะครับอันนี้รวมถึงทั้งหมดนะคุณสมบัติของโรงเรียนนี้นะครับโอเคนะครับพอเข้าใจนะส่วนสองนะครับก็จะเป็นโรงเรียนนะครับโรงเรียนช่างฝีมือทหารทุกเหล่าทัพนั่นเองนะครับเหมือนที่กล่าวข้างต้นนะทัพเรือทัพบกทัพอากาศนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับส่วนสูงน้ำหนัก การเทสร่างกายการสอบภาควิชาการเช่นเดียวกันนะครับนะอย่าลืมนะครับว่านะเรา สิบห้าถึงสิบแปด นะครับช่วงนี้จะต้องเรียนยังเข้ารับราชการไม่ได้นะครับอย่าลืมนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไปศึกษาต่อก่อนนะครับส่วนนะบุคคลนะครับบุคคลที่นะจบม สาม เช่นเดียวกันนะครับก็คือคุณวุฒิม สาม รวมถึงเทียบเท่าด้วยก็คือกศนนั่นเองนะครับคุณจะจบสายไหนมาก็ตามทั้งสามัญหรือกศนหรือสายวิทย์สายศิลป์อะไรก็ตามสายดนตรีสายอะไรได้หมดนะครับอ่าทีนี้นะแต่วัยวุฒิจะขึ้นมาหน่อยนะครับขึ้นมาหน่อยก็คือสิบแปดปีและไม่เกินสามสิบปีบริบูรณ์นะครับอย่าลืมนะครับต้องสิบแปดปีบริบูรณ์นะครับถึงจะจึงจะสามารถสอบเข้ามาเป็นได้นะครับ หนึ่งนั่นก็คือนะการสมัครสอบเข้าเป็นนะครับอาสาสมัครทหารพรานหญิงนั่นเองนะครับก็คือนักรบชุดดำที่เรานะหลายๆคนก็คลั่งไคล้เหมือนกันนะสาวๆนักรบชุดดำก็คือมันมีเสน่ห์มากๆนะครับนะอ่ะทีนี้เรามาดูคุณสมบัติกันนะครับว่าการที่จะสมัครเข้าเป็นอาสาสมัครทหารพรานจะต้องมีอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นส่วนสูงนะครับต้องไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรขึ้นไปนะครับบางหน่วยอาจจะรับสมัครที่บุคคลที่ ส่วนสูง นะหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตรขึ้นไปนะครับจะอยู่ประมาณนี้หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าประมาณนี้นะครับที่สำคัญคือเราต้องอ่านระเบียบการนะครับอ่ะต่อไปนะครับนั่นก็คือ น้ำหนักนั่นเองนะครับน้ำหนักต้องไม่ต่ำกว่าสิบ สี่สิบนะปิดหยุดนะครับน้ำหนักต้องไม่ต่ำกว่าสี่สิบกิโลกรัมนะครับขึ้นไปนะครับส่วนนะครับจะไปถึงขั้นนะน้ำหนักเยอะนะถึงขั้นอ้วนนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าน้องยังไหวก็ไม่เป็นไรนะครับอ่าแต่ต้องไม่ถึงขั้นที่ว่าแพทย์แจ้งว่าเอ้ยคุณเป็นโรคอ้วนนะไม่สามารถสอบได้นะสอบราชการได้นะครับอันนั้นก็คือความเห็นของแพทย์นะครับแต่ถ้าคุณยังไหวนะครับนะเรื่องน้ำหนักตัวเรื่องอะไรต่างๆก็ตามนะครับคุณยังไหวนะก็สามารถสอบได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนสูงน้ำหนักเรียบร้อยแล้วนะครับคุณวุฒิเรียบร้อยนะครับก็คือม สามนะครับขึ้นไปรวมถึงเทียบเท่านะครับ ส่วนคุณสมบัติอื่นๆนะครับก็คือการไม่เป็นหนี้สินจนล้นพ้นตัวนะครับหรือไม่ต้องคดีอาญาต่างๆนะครับยกเว้นนะคดีละหุโทษเท่านั้นนะครับพวกคดียาเสพตรงเสพติดนี่นะ ค่อนข้างที่จะยากมากนะครับต่อไปอีกช่องทางหนึ่งนะครับนะก็คือการสอบเข้าเป็นพนักงานราชการตามกรมทหารต่างๆนั่นเองนะครับพนักงานราชการนะครับมันดีอย่างหนึ่งนะครับมันดีก็คือเราสามารถเข้ามาเป็นนะโดยไม่แตกต่างจากข้าราชการเลยนะครับแต่พวกสิทธิอะไรต่างๆอาจจะ อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับที่ที่อ่าที่มันมีความแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่มากนะครับพนักงานราชการนะครับก็คือนะก็คือเข้าในเข้าทำงานในราชการเช่นเดียวกันนะครับนะส่วนคุณสมบัติต่างๆของพนักงานราชการนะครับก็คือสิบแปดปีนะสิบแปดปีไม่เกินสามสิบปีหรือบางหน่วยอาจจะเปิดจนถึงนะสามสิบห้าปีแล้วแต่กรมทหารต่างๆนะครับกรมทหารพาผิดหยุดนะครับกรมทหารต่างๆที่ผมกล่าวมานี่นั่นคือนะกรมนะกรมพวกกรมยุทธศึกษาทหารบกบกอย่างเงี้ยนะครับกรมยุทธศึกษาทหารเรืออะไรประมาณนี้นะครับก็คือพวกกรมขึ้นว่ากรมก่อนนะครับกรมพลาธิการกรมขนส่งกรมอะไรพวกนี้นะครับที่ขึ้นว่ากรมทหารก่อนนะครับนะ ประมาณนี้นะครับก็จะ มีการเปิดรับสมัครพนักงานราชการนะครับนะส่วนคุณสมบัติเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นส่วนสูงน้ำหนักนะครับส่วนสูงน้ำหนักก็ไม่ต่างจากที่ผมกล่าวข้างต้นนะครับอ่า นะที่สำคัญก็คือผมจะเน้นย้ำตลอดก็คือให้เราอ่านระเบียบการนะครับส่วนเรื่องคดีความต่างๆนะครับสำหรับคนที่จะเข้ามาสอบเป็นพนักงานราชการนะครับนะก็คือนะต้องไม่เป็นคดีอาญาที่แบบนะ แบบร้ายแรงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับที่นะทางคณะกรรมการจะพิจารณาของกรรมการเองนะครับว่าเออคดีนี้มันไม่ได้นะครับส่วนนะคดีลหุโทษนะครับสามารถนะสามารถมีโอกาสที่จะเข้าสอบเป็นเป็นเป็นได้เช่นเดียวกันนะครับบุคคลที่ไม่ล้มละลายบุคคลที่ไม่มีหนี้สินจนล้นพ้นตัวอะไรต่างๆคือมีคดีฟ้องร้องในเรื่องของการเงินอะไรต่างๆอันนี้ก็มีการพิจารณาเป็น อันนี้ก็จะมีการพิจารณาจากคณะกรรมการเช่นเดียวกันที่เราพูดถึงพนักงานราชการนะครับมันดีก็คือนะเราสามารถต่อยอดนะครับเราสามารถต่อยอดไม่ว่าจะเป็นการศึกษานะครับสามารถศึกษาต่อได้เพื่อที่จะนะ เพื่อที่จะไปสอบนะครับเพื่อที่ไปสอบเพื่อความก้าวหน้าของตัวเองไม่ว่าจะเป็นการสอบนะในฐานชั้นประทวนนั่นเองนะครับนะสิบตรีขึ้นไปนะครับหรือการสอบเข้าเป็นนายทหารชั้นสัญญาบัตรนั่นเองนะครับก็คือนะอาศัยคุณวุฒินะครับคุณวุฒินะบางหน่วยก็ปริญญาตรีขึ้นไปอย่างนี้นะครับตาม ตำแหน่งงานของแต่ละหน่วยที่เปิดรับสมัครนั่นเองนะครับอันนี้คือข้อดีของพนักงานราชการนะครับรวมถึงอาสาสมัครทหารพรานเช่นเดียวกันนะครับก็สามารถไปศึกษาต่อเพื่อความก้าวหน้าของตัวเองได้เช่นเดียวกันนะครับจบปวส นะ จบปริญญาตรีนะก็สามารถไปสอบตามตำแหน่งงานที่มีการเปิดรับสมัครได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะนะถ้าเราเข้าไปแล้วเราจะมองเห็นภาพมากขึ้นว่านะตรงไหนมีเปิดอะไรยังไงนะครับและก็มีภาษีในการเข้าสอบมากกว่าบุคคลทั่วไปนั่นเองที่ผมกล่าวข้างต้นมาทั้งหมดนะครับอันนี้คือคุณสมบัติที่น้องๆควรที่จะรู้ไว้ก่อนที่จะไปสอบ อี พี นี้นะ อี พี นี้เราจะพูดถึงแค่นะ บุคคลที่จบคุณวุฒินะม สาม เท่านั้นนะครับรวมถึงเทียบเท่าด้วยนะครับ อี พี ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะนำเสนอเกี่ยวกับคุณวุฒินะครับคุณวุฒินะม หก ปวช ปวสนะครับสามารถไปสอบที่ไหนได้บ้างนะครับสำหรับ อี พี นี้นะหวังว่านะน้องๆที่จบม สาม พอที่จะเห็นทางมากขึ้นนะพอจะมีแนวทางของตัวเองมากขึ้นและไปศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆนะครับถ้าไม่รู้จริงๆนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับทั้งใน Inbox Page นะครับและและในนะคอมเมนต์ของ YouTube นั่นเองนะครับสามารถตั้งคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะกลับมาตอบเป็น คลิปหรือเป็นคำตอบในคอมเมนต์ก็ได้นะครับเจอกันใน อี พี ต่อไปนะครับสำหรับ อี พี นี้และคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับในช่อง Sor Ruk นะครับสำหรับวันนี้ผมทำได้คุณก็ทำได้ ผม Sor Ruk ครับสวัสดีครับ